ขับต่อไปอีก1 กิโลเมตร จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
พี่เป็นนะนี่หรอ
เป็นไร
ราคากี่บาทอะ พี่แล้วราคากี่บาทอะ
ซื้อของเล่นมาให้เอาไหมเนี่ย
พี่ครับราคากี่บาทครับ
อ๋อ อะ
พี่เป็นตัวคาราบาวราคากี่บาท
ตัวละ อ่ะถึงแล้วครับเพื่อนๆโรงเรียน ดรุณอันนี้เราก็เรียกโรงเรียนอะไรโรงเรียนอะไร โอ้ฟังไม่รู้เรื่องเลย โรงเรียนอะไรคะโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนบ้านคลองสามเจริญศึกษา
โรงเรียนบ้านคลองสามดรุณศึกษา วันนี้ซื้อของมาแจกเด็กๆนะครับเนื่องใน วันเด็ก เดี๋ยวรอ เอาของลงครับ
พี่แล้วราคากี่บาทอ่ะ
จะซื้อเหรอ
ถามกี่บาท แล้วราคากี่บาท
3 ล้านซื้อไหม
โอ้
ขายให้
ย
โอ้โห
เจอเลย พี่มาจากประเทศอะไร
นะ
พี่มาจากประเทศอะไร
โอ้ยมาจากประเทศไทยนะครับ
อ๋อคนไทย
ที่นี่เป็นโรงเรียนมุสลิมเหรอส่วนใหญ่
ใช่พี่
เป็นมุสลิมหมดเลยเหรอ นี่มีสุเหร่าด้วยเหรอไหนพาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อย
ใช่
โรงเรียนบ้านคลองสามใช่ไหมดรุณศึกษา โอ้นี่ดูไกด์ตัวน้อยของเรา
หนูก็กลัวเปียกหนูไม่ได้สั่ง
นี่โรงเรียนมี เราเรียกอะไรเนี่ยมัสยิดเหรอ
ดูเรา
สุเหร่าอ๋อมีสุเหร่า
มาละลิเราไม่ดี เดินไปเลย
มัสยิดกับสวัสดีครับโอ้ นี่เตรียมจัดงานวันเด็กกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับพรุ่งนี้ครับหนูแสดงหนูก็แสดง
โอ้ ไหนหนูแสดงด้วย
แต่หนูแสดงเพลงแฟนคุณขอครับเต็มเลย
โอ้ นี่เดี๋ยว พรุ่งนี้ใครเต้นเก่งเดี๋ยวครูแจก ของเล่นเยอะเลยนี่เป็น สุเหร่าของโรงเรียนใช่ไหม เป็นสุเหร่าของโรงเรียนนะครับ ที่นี่จะเป็นชุมชน มุสลิมนะครับเด็กส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นมุสลิมหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ก็มุสลิม โอ้ยนี่บังหมดเลยนี่นะใช่ไหม
มุสลิมหมดเลย คนใต้
คนใต้เหรอ เอา เดี๋ยวเจ้าเลยเพื่อนๆ
พี่เคยมาแล้วรอบหนึ่ง
เฮ้ยจำได้ด้วยเหรอ เคยมาแล้วรอบนึงเคยเอาของเล่นกับขนมมาแจกไปรอบนึงแล้วรอบนี้ของเล่นเยอะกว่ารอบก่อน
มีรถมึงพี่หนูก็จำได้ พี่ซื้อของเล่นมา
พี่ของเล่นมา
จำ
ตอนที่หนูอยู่ป.2
ตอนพวกหนูอยู่ป.2 เหรอ
ตอนนี้หนูใช่
นี่อยู่ป.3 แล้วอ๋อ
ใช่พี่ซื้อ ของเล่นมาหมดเท่าไหร่
ซื้อของเล่นมาทั้งหมด รวมขนมด้วย 6,000 กว่าบาท โอ้โห กุ๊กสวัสดีครับ ลุงกุ๊กครับ
พี่มาทำอะไรอ่ะ
นะ
พี่มาทำอะไรพี่แล้วพี่เลี้ยวไงเนี่ยพวงมาลัยอันนี้
โอ้ยไม่รู้จะตอบใครก่อนดี
เราอ่ะ
เอาของเล่นมาแจกไงดูดิในรถมีของเล่นไหม
คนที่เคยมา พี่ค่าได้กี่บาทนะ3 ล้าน
3 ล้านใช่ไหม
พี่พูดจริง
จริงดิ
จริงดิ ว้าว
โอ้ ถามราคารถกันใหญ่เลย
ตอนนี้สนใจรถกันหมดเลย
โอ้
ไม่สนใจคนเลย
นี่เอาของเล่นมาแจกนะไม่ได้เอารถมาแจกนะ
นี่เรามาแจกก่อน
อ๋อเดี๋ยว โอเคถึงแล้วโอ้มีเด็กบางคนน้องๆบางคนจำได้เพราะว่าครั้งนั้นเราเคยมาในนาม ของ ยูทูบเบอร์นะครับกับ พี่น้องอเมริกันเคยเอาของมาแจกไปแล้วนิดหน่อยแล้ววันนี้ เป็น วันเด็กซึ่งกิจกรรมจะจัดกันพรุ่งนี้นะครับเป็นพ.ศ. 2567มีน้องบางคนจำได้ด้วยนะว่าเราเคยมา เดี๋ยวมาช่วยขนของเล่นหน่อยมาแล้ว
เด็กๆคะเด็กๆถือและยืนข้างรถก่อนนะให้คุณครูถ่ายรูปก่อนนะคะ
เปิดตรงนี้เปิดตรงนี้เปิดตรงนี้
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ถอยก่อนถอยก่อนรอแป๊บนึงค่ะ ถือแล้วมายืนข้างรถก่อนลูก
นี่ไปลงยืนข้างรถก่อน
นี่เดินมาหาคุณครูเดินมาหาคุณครูหยิบแล้วมาหาครู
ไปหาคุณครูไปหาคุณครู เอาถือเอาไปถือเอาไปถือเอาไป
ฮักมาฮักมายืนตรงนี้วาง
เอาถือก่อนถือก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูเป็นคนแจกนะ
โอเคแล้วค่ะ
ครับ เอา ถือหมดไหมครับ ถือ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะมาแจกอีกรอบนะ เอาเล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อนเอาอะไรบ้าง
เดี๋ยวถือไว้ลูกเดี๋ยวถือไว้
เอาไปถือ ไว้ก่อนถือไว้ก่อนเดี๋ยว ไปยกไปยกไปยก อ่ะบังเบิ้มมาแล้วครับ โอ้ยโอ้โห ถ่ายรูปกันพี่ปุ๊กมา
ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดี
คุณครูเข้าด้วย
นี่ผมเสื้อสุดครับ
ทำกิจกรรมนะ
ขอให้พี่ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา
สาธุครับขอบคุณครับนี่เดี๋ยวจะถามคุณครูนะถ้าเกิดใครไม่ตั้งใจทำกิจกรรมปีหน้าพี่จะไม่ซื้อของเล่นมาให้แล้วนะ
โอ้โห โอเค
รับปากนะว่าทุกคนจะตั้งใจเรียนตั้งใจทำกิจกรรมช่วยเหลือคุณครูช่วยเหลือพ่อแม่เป็นเด็กดีโอเคไหม โอเคเจอกันใหม่ปีหน้านะ
โอเค
ครับผมขอบคุณครับ
สุดยอดป .4
ไป เก็บของไม่เก็บของไม่เก็บ ในเฟซบุ๊กด้วยในเฟซบุ๊กด้วย
นี่ FC FC
เราติดตามเยอะๆเลยตอนนั้นหลักว่า
เนี่ย
ภาษาไทยแบบ
หน้าพี่ก็บอก
ได้ FC ปั่นวิวอีกแล้ว
เบิ่มโบใบไม้
ไม่ได้ลูกอันนี้มันเป็นตัวอย่าง
ร้องไม่ต้องร้องเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาแบบเจ๋งๆให้
ไม่ต้องร้องไปเอา เอาแบบเจ๋งเลย อันนี้คือเป็นคนที่คนเอาไปเป็น้เพื่อน
โอ เอาไปเป็นเปลือกแล้วเพื่อนเอาไปหมดเลยร้องไห้โธ่
บ้านขอด้วย ขอด้วยขอด้วยขอด้วย
พี่ปุ๊บอกว่านี้ให้น้องเลยนะ
ขอด้วยขอด้วย
เดี๋ยวก่อนให้คนนี้ก่อน อันนี้แพงนะเป็นสติ๊กเกอร์ตัวอย่างเพิ่งทำมาด้วย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ เจอกันปีหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเด็กๆ
โอเค เสร็จภารกิจครับ เดี๋ยวเราก็กลับบ้านไป รับลูกเราบ้าน วันนี้ก็มาที่โรงเรียนอะไรนะบ้านคลอง3ดรุณศึกษาครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนในชุมชนมุสลิม ก็เป็นโรงเรียนที่ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็น ชาว อิสลามหรือว่ามุสลิมนะครับ ก็เอาของเล่นมาขนมมา ซึ่งก็เป็นการใช้งบประมาณจากกลุ่มอะเมริกังนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็เป็นตัวแทนกลุ่ม ก็ได้นำเงินส่วนหนึ่ง มาซื้อของเล่นแล้วก็ เหลือเศษอยู่นิดนึงก็ซื้อขนมปี๊บมา 4-5 ปี๊บเพื่อให้เดี๋ยวครูก็จัดเป็นแพ็ค ซึ่ง ทางโรงเรียนเขาได้ทำหนังสือไปขอความอนุเคราะห์จากกลุ่มเรานะครับ อะเมริกังเพื่อนทุกสถาบันนะครับ ก็ขอ ของเล่นขอขนมก็หนักไปทางของเล่นนะครับ วันเด็กก็ซื้อของเล่นมา ด้วย เงินจำนวนหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะร่วมทำบุญกับกลุ่มเราอะเมริกังเพื่อนทุกสถาบันนะครับ หรือจะชวนเราไปออกทริป ชวนเราไปทำบุญตามที่ต่างๆ ก็ทักทายกันเข้ามาได้ในเพจ อะเมริกังนะครับผมเป็นภาษาไทยนะครับอเมริกังออ่างมีสระอานะครับเมริกังนะครับเพื่อนๆแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ